ติโน ท่านจะทำอะไรอ่ะ
มนต์กำมังกาย เมื่อผนวกกับจานุบากร มันจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรา หม่อมฉันจะถ่ายทอดมันให้กับพระองค์ ถ้าเกิดเมฆทับดวงจันทร์ มนต์ก็จะไม่สำเร็จ แสงจันทร์หมดแล้ว
หมายความว่า
มนต์ไม่สำเร็จพะยะค่ะทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อม What's going on? It's like a devil, sir. The devil. Is it really the devil?
ทูลกระหม่อมเพคะ